มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพทองธารโพสต์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มกุฎราชกุมาร นายกรัฐมนตรีซาอุดีอาระเบีย ทรงแสดงความยินดีในโอกาสดำรงตำแหน่งนายก 21 สิงหาคม 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ถึงเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบิน อับดุลอาซิซ อาลซาอูด มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุดีอาระเบีย ซึ่งได้โพสต์ทวิตเตอร์แสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตร ในโอกาสรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และทรงหวังว่านายกรัฐมนตรีจะประสบความสำเร็จด้วยการนำของนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประเทศและประชาชนไทย พัฒนาและเจริญรุ่งเรือง โดยนายกรัฐมนตรีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงพระกรุณามีข้อความ แสดงความยินดีถึงข้าพระพุทธเจ้า ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยจะเพิ่มพูนการเป็นหุ้นส่วนกับซาอุดีอาระเบียในทุกมิติ แพทองธารโพสต์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มกุฎราชกุมาร นายกรัฐมนตรีซาอุดีอาระเบีย ทรงแสดงความยินดีในโอกาสดำรงตำแหน่งนายก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ